สวัสดีค่ะอันนีน่าเองนะคะนีน่าจาก Nina Beauty World นะคะ แล้วก็กลับมากันอีกรอบนะคะสำหรับรีวิวกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Reina Bag เย้ วันนี้ทุกคนเห็นนะคะ จะบอกว่าเป็นกระเป๋ารุ่นที่น่ารักสดใส แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆนะคะ เป็นชื่อว่ารุ่น Pocahontas นะคะ อันนี้เนี่ยตั้งใจตั้งชื่อนี้เพราะว่ามีความเก๋ มีความน่ารัก มีความเป็นดิสนีย์ แต่เป็นดิสนีย์ที่แบบสามารถใช้ everyday ได้ มีทั้งสีสดใสร่าเริง แล้วก็มีทั้งสีที่แบบ neutral แบบนี้นะคะ วันนี้มีอุปกรณ์ <laughs> ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ากระเป๋าของเราเป็นหนังวัวแท้ทุกใบนะคะ เป็นหนังวัวแท้นำเข้าจากยุโรปนะคะ แล้วก็มาตัดเย็บ handmade ด้วยฝีมือคนไทยที่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีถุงมือนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องรักษาหนังของเรานะคะ ก็ตั้งใจ create ขึ้นมานะคะ ให้เป็น phone purse หรือว่า phone pouch นะคะ นั่นก็คือกระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือนั่นเอง ทดลองมาแล้วนะคะว่าใส่ได้กับมือถือทุกรุ่นจริงๆนะคะ ตอนนี้ใหญ่ที่สุดในตลาดก็สามารถใส่ได้นะคะ นอกจากมือถือในนี้เนี่ยยังอเนกประสงค์มากๆ สามารถใส่ของได้อีกเยอะแยะจิปาถะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนีน่าจะมารีวิวให้ดูกันแบบเต็มๆนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Reina Bag Pocahontas รุ่นนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องดีไซน์ก่อนเลยนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความเป็นดีไซน์ที่unique ไม่เหมือนรุ่นอื่นของ Reina Bag เลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวหนังก่อนเลยดีกว่า หนังรุ่นนี้นะคะเป็นหนัง Embossed Leather หรือว่าเป็นหนังวัวแท้ที่มีการปั๊มลายในตัวนะคะ นีน่าตั้งใจเลือกหนังรุ่นนี้มาสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ย เพราะว่าจะทำให้ทุกคนสามารถดูแลกระเป๋าชิ้นนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะเนี่ยเชื่อว่าพอเป็นกระเป๋าใบเล็ก แล้วมันสามารถพกพาได้สะดวกเนี่ย เราก็จะใช้มันค่อนข้างบ่อยนิดนึง คือสะพายข้างสะพายอะไรอย่างเงี้ย พกไปใช้งานทุกที่ ดังนั้นนีน่าจึงตั้งใจเลือกหนังที่ดูแลง่ายเป็นพิเศษ ทนทานมากเป็นพิเศษเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันมี grain อยู่แล้วปุ๊บเนี่ย เวลาโดนรอยเล็บหรือโดนอะไรข่วนขีดนะคะ มันก็จะรักษาง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่เห็นรอยข่วนหรือรอยขีดง่ายเหมือนหนังที่แบบเรียบๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นหนังชนิดหนึ่งนะคะ ที่นีน่าตั้งใจเลือกมาเป็นพิเศษเลยนะคะ ส่วนเรื่องดีไซน์นะคะ แน่นอนพอเป็น phone purse ปุ๊บเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นกระเป๋าทรงตั้ง เพื่อที่เวลาเราใส่มือถือลงไปนะคะ หยิบเข้าหยิบออกเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นทรงตั้งนะคะ ก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วก็กระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่านีน่ามี inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจนะคะ ในการออกแบบทรงกระเป๋าอันนี้เนี่ยมาจาก milk carton หรือว่ากล่องนมของต่างประเทศทุกคนเห็นใช่ไหม จะเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีฝาปิดแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีความน่ารักมี มีเขาเรียกอะไร มีสไตล์น่ารักกิ๊บๆแบบนี้นะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นีน่ามีทั้งสายสั้นนะคะ แบบนี้ให้เราสามารถถือคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถือแบบนี้ก็ได้ แล้วที่สำคัญนีน่าก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะให้สายยาวให้กับทุกคนมาด้วย ซึ่งสายยาวรุ่นนี้มีความน่ารักมากทุกคน นีน่าออกแบบมานะคะ ให้สายยาวเป็นแบบถักเปียแบบนี้ อ่า จะไม่เหมือนสายยาวทั่วไปที่เราเคยเห็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติเราอยากใช้สายสั้น เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้ แล้วก็สามารถถอดตะขอออกได้แบบง่ายมากๆนะคะ อ่า ใส่ตะขอสายยาวได้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นสายยาวที่มีความน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้ดูเรียบจนเกินไปนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่นีน่ารู้สึกภาคภูมิใจมากจริงๆนะคะ นั่นก็คือโลโก้ของเราในกระเป๋ารุ่น Pocahontas นะคะ เป็นโลโก้แบบการปั๊มลงไปในหนังนะคะ ซึ่งจะบอกว่านีน่าแล้วก็เจ้าของโรงงานเนี่ยช่วยกันแบบคิดค้นอันนี้มานานมาก แล้วก็ทดลองแล้วทดลองอีกนะคะ กว่าเราจะได้แบบการปั๊มบนหนังแท้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นลายโลโก้ของเราแบบสวยขนาดนี้นะคะ ทดลองปั๊มในหนังแบบหลายรุ่นมากๆนะคะ จนมาแบบตกลงปรงใจกับหนังอันนี้ เพราะว่าปั๊มออกมาแล้วเนี่ยโลโก้ออกมาขึ้นรูปสวยงามมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าโลโก้จะหลุดออกไปเป็นอะไรที่แบบติดกาวหรือเย็บเอาไว้นะ เพราะอันนี้เนี่ยปั๊มไว้บนหนังเลยนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ เรื่องตัดเย็บไม่ต้องเป็นห่วง เป็นการตัดเย็บประณีตสวยงาม handmade จากฝีมือคนไทยนะคะ แล้วก็หนังวัวนำเข้าจากยุโรปเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันกระเป๋านะคะ อย่างแรกเลยก็ตามที่น่าบอกนะคะ คือมีทั้งสายสั้นแล้วก็สายยาวมาให้นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราต้องเลือกอันใดอันหนึ่งเวลาเราใช้ เอาจริงๆนะ เวลานีน่าใช้เนี่ย บางทีนีน่าคล้องไว้สองสายเลย สมมตินีน่าอยากคล้องสายยาวใช่ไหม สายสั้นเนี่ยนีน่าก็เอาไว้อย่างนี้ แล้วนีน่าก็สะพายสายยาวไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถใช้ด้วยกันก็ได้ หรือจะเอาออกก็ได้ใช้เป็นเดี่ยวๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือสำหรับเรื่องสายนะ ส่วนสำหรับฟังก์ชันนะคะ จะบอกว่าอันนี้นีน่าดีไซน์ตรงฝาปิดของเขานะคะ ให้สามารถเปิดเข้าเปิดออกแบบสะดวกมากๆจริงๆ เพราะว่านีน่าคุยกับทางโรงงานนะคะ ว่านีน่าต้องการให้เป็น magnet แบบซ่อนหรือว่าแม่เหล็กแบบซ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเราต้องการที่จะล้วงเข้าไปหยิบมือถือนะคะ เราก็แค่ทำงี้ปึ๊บ แล้วก็หยิบมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราเอามือออกปุ๊บ magnet เขาก็จะประกบกันปุ๊บ โดยอัตโนมัติไม่ต้องมานั่งแบบโอ้มานั่งแบบกดปิดนะคะ พับปิดแปะกระดุมปิดซิปอะไรยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยแน่นสนิทก็จริงแต่เวลาเปิดเข้า เปิดออกปิดง่ายมากนะคะ แล้วก็ปิดแน่นด้วยนะคะ ด้านหลังกระเป๋านะคะ นีน่าก็ยังมีกระเป๋าซ่อนแบบนี้นะคะ เป็นแบบล้วงเข้าไปนะคะ สามารถใส่บิล สมมุติเวลาเราออกไปข้างนอก เราจ่ายเงินได้ใบเสร็จได้สลิป หรืออะไรก็ตามที่เป็นแผ่นแบบเรียบๆนะคะ เราก็สามารถใส่เข้าไปในช่องล้วงด้านหลังได้นะคะ ด้านในนะคะ เปิดออกมานอกจากจะเป็นช่องกลางที่สามารถใส่มือถือได้ทุกรุ่นตามที่น่าบอก เพราะว่าเป็นช่องที่ค่อนข้างใหญ่มากนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยได้กับมือถือทุกรุ่นจริงๆนะคะ ยังมีมีช่องสำหรับใส่การ์ดนะคะ สามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ไว้สำหรับใส่การ์ดนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ยังมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องล้วงเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะสามารถใส่เงินนะคะ ธนบัตรก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เหรียญ หรือว่าจะใส่ของจิปาถะ เช่น ลิปสติกนะคะ แป้งหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ในช่องนี้ได้นะคะ คือจริงๆสามารถใส่เยอะนะคะ แล้วก็ช่องกลางที่น่าบอกสามารถใส่มือถือได้เนี่ย สมมติถ้าใครมือถือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อย่างตัวนี้น่าเนี่ยเป็นมือถือรุ่นนี้ค่ะ iPhone X นะคะ เป็น iPhone X รุ่นธรรมดานะคะ ไม่ได้แบบ plus ไม่ได้แบบ Max อะไรนะคะ เวลานีน่าใส่มือถือไปปุ๊บเนี่ย นีน่ายังมีรูมหรือว่ามีช่องว่างนะคะ บางทีสามารถใส่พวกขวดแอลกอฮอล์นะคะ เจลแอลกอฮอล์หรือว่าลิปสติกแป้งอะไรเงี้ย สามารถใส่ลงไปเพิ่มได้นะคะ เพราะว่าเรายังมีช่องที่ว่างเหลือให้เยอะพอสมควรนะคะนี่ของแบงค์นะคะ เป็น Samsung เอส สิบ Lite นะคะ ก็ถือว่าใหญ่มาก แล้วอันนี้ของแบงค์เนี่ยก็มีเคสมือถือด้วยนะทุกคน เป็นเคสแบบปกตินะ ไม่ได้เคสแบบหนาเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างงี้นะ ใส่เข้าไปฮึบ ยังมีช่องว่างด้านบนเหลืออีกนิดนึงนะคะ ไว้ให้ magnet เขาปิดถึงกันได้เห็นไหม พอดีมากๆ แล้วก็ยังมีช่องว่างเหลือให้เราสามารถใส่ของนู่นนี่นั่นใส่ของจำเป็นได้อีกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยนีน่าดีไซน์มาให้ทุกคนสามารถใช้ได้ everyday จริงๆ ในวันที่สบายๆ หรือแม้กระทั่งวันที่เราจะไปท่องเที่ยวไป travel แบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แล้วเราอยากแบบสะพายอะไรง่ายๆ เล็กๆนะคะ หยิบของสะดวก อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆจริงๆนะคะ ใส่ได้ทุกอย่าง แล้วก็อย่าลืมเจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถสะพายได้หลายแบบ เดี๋ยวนี้สะพายให้ดูนะคะ สามารถสะพายข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ สะพายข้างแบบนี้ แล้วก็สะพาย cross body แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะถอดสายยาวออกมานะคะ สายสั้นแบบนี้ก็ถือแบบนี้เก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะ หรือว่าจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คือสามารถสะพายสามารถใช้งานได้หลายแบบมาก แล้วก็จุของได้เยอะจุใจจริงๆนะคะ คนจะเห็นนะคะว่าเราจะมีสีทั้งหมดให้เลือกนะคะ ทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน สีแรกที่นีน่าถือให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ จะเป็นสีที่ชื่อว่า Autumn นะคะ เป็นสีออกโทนน้ำตาลอิดๆหน่อยนะคะ น้ำตาลอมแดง ซึ่งมีความ neutral ใครที่ชอบความคลาสสิกสีนี้ก็ได้ หรือว่าชอบความลุยๆหน่อยสีน้ำตาลอันเนี้ยก็เหมาะเหมือนกันนะคะ สีนี้เป็นสีที่นีน่าชอบมากๆจริงๆ เป็นเหมือนสีแรกเลยด้วยซ้ำนะคะ ที่ออกมานะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ ต่อไปนะคะนี่เป็นอีกสีหนึ่งที่มีความคลาสสิกมากใช้ง่ายได้ทุกวันเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยนีน่าตั้งชื่อว่าสี Stone นะคะ นั่นก็คือสีเทาแต่ว่าเป็นสีเทาที่ไม่ใช่แบบเทาด้านๆอะอมน้ำตาลเล็กๆนะคะ แล้วก็อมเขียวเล็กๆ คือเป็นเทาที่แบบ perfect มาก สีของผ้าด้านในกระเป๋านะคะ จะล้อกับหนังด้านนอกทั้งหมดนะคะ อย่างอันนี้สีของผ้าด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้สี Autumn นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เช่นเดียวกัน สีที่สามค่ะ อันนี้เนี่ยนีน่าก็ชอบมากเป็นพิเศษ มีความคลาสสิก มีความเป็นคุณหนู มีความแบบใช้ได้กับทุกชุด สมมตินีน่าใส่เสื้อสีดำอย่างเงี้ย ใส่กับอันเนี้ยก็สวยงามนะคะ อันนี้เนี่ยชื่อว่าสี Pearl นะคะ เป็นสีออกครีมครีม แต่ไม่ครีมมาก เป็นสีขาว off-white คือไม่ขาวจั๊วะ เป็นขาวแบบไข่มุกแหละ ตามชื่อเขาเลย เป็นขาวงาช้าง ขาวไข่ไก่นะคะ เป็นสีขาวที่สวยมาก ไม่ขาวจั๊วะจนกระทั่งว่ามันสกปรกง่ายหรือมันเปื้อนง่าย มันเป็นออกแบบกึ่งๆนิดนึง สีสวยจริง แล้วก็ข้างในอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาว off-white เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสีที่สี่และห้าจะเป็นสีที่สนุกมากเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ชื่อว่าสี Honey นะคะ สีแบบเหลืองแต่เป็นเหลืองน้ำผึ้ง ไม่ได้เหลืองแบบจี๊ดจ๊าดไม่ใช่เหลืองเลมอน แต่เป็นเหลืองแบบมีความเป็นคัสตาร์ดเล็กๆนะคะ สีสวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ สายยาวทุกอันนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับหนังเลย เพราะว่าใช้หนังวัวแท้แบบเดียวกันกับด้านนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นสายยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีนี้เนี่ยจะบอกว่า in trend มากในช่วงปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ เป็นสีเขียว ซึ่งอันนี้ชื่อว่าสีเขียว Forest นะคะ นีน่าตั้งชื่อสีนี้เพราะว่าเวลาใช้ทุกครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่าเราแบบเอ้ยเหมือนอยู่กับธรรมชาติ แล้วจริงๆเนี่ยเป็นสีเขียวที่ใช้ง่ายเข้ากับทุกชุดเช่นเดียวกันนะ สมมติเนี่ยนีน่าใส่ชุดสีดำหิ้วกระเป๋าสีเขียวเก๋ไหมทุกคน คือมันจะมีความตัดกัน มีความมีลูกเล่น แล้วจะบอกว่า Reina Bag เนี่ยยังไม่เคยทำกระเป๋าสีเขียวมาก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกในคอลเลกชันแรกของเรานะคะ ที่มีกระเป๋าสีเขียวแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะคะ นีน่าก็เลือกสีผ้านะคะ เป็นสีเขียวอ่อนๆ ซึ่งน่ารักมากทุกคนนะคะ ทุกสีเนี่ยจะมีการตัดขอบด้วยสีเข้มนะ เพื่อให้ดีไซน์ของกระเป๋าเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นทั้งหมด ห้า สีนะคะ ให้ทุกคนได้เลือกกัน สี Autumn สี Stone สี Pearl สี Forest แล้วก็สี Honey นะคะ ทุกแบบทุกสีทุกรุ่นนะคะ จะมีทั้งสายสั้นแล้วก็สายยาวแถมมาให้ค่ะ เรามาใส่ของกันนะคะ อันนี้เนี่ยคือของที่น่าพกประจำวันจริงๆนะทุกคน โอเค เรามาเริ่มกันที่เงินก่อนนะคะ เงินนี้น่าก็จะใส่ไว้ในช่องด้านหลัง ด้านในกระเป๋าแต่เป็นช่องด้านหลังนะคะ ที่นีน่ามีเผื่อไว้ให้แบบนี้ ธนบัตรนะคะ แล้วก็ เอ ที เอ็ม นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ด้านในนะคะ ช่องด้านหน้าที่เนี่ยบอกว่ามีช่องสำหรับใส่บัตรเครดิตใช่ไหมงั้นก็ใส่บัตรเครดิตนะคะ ได้สามใบนะทุกคน บัตรประชาชน ถ้าใครมีบัตรอะไรเพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดด้านในนะคะ จะเป็นมือถือของนีน่านะคะ อันนี้เป็น iPhone เอ็กซ์ เอส นะคะ แอลกอฮอล์จริงๆแบบขวดแบบนี้นะคะ อันนี้ของนีน่าเป็น Herupa Size เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สามารถใส่เข้าไปได้ด้วยทุกคน สมมุติถ้าใครมีแอลกอฮอล์แบบจ้าแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนใส่ได้ แต่ของนีน่านี่เป็นขวดนะคะ ยังใส่ได้เลยนะ แล้วก็ลิปสติกนะคะ ลิปมันหรืออะไรเงี้ย ลิปสติกนะคะ พกพา กุญแจรถของเรานะคะ ใส่เข้าไป แล้วทุกคนดูนะ สามารถปิดปุ๊บ ทรงยังสวยอยู่เลย แล้วก็ด้านหลังกระเป๋านะคะ นีน่าจะชอบใส่มาสค่ะ นี่มาสที่เวลาเราต้องออกไปข้างนอกพกพานะคะ นีน่าก็จะใส่ไว้ที่ช่องด้านหลังเพื่อที่จะได้หยิบเข้าหยิบออกได้สะดวก และที่สำคัญคือมันก็จะไม่เปรอะเปื้อนกับของด้านในนะคะ เรียบร้อยทุกคนจุได้เยอะกว่าที่คิดไหมคืออย่างที่บอกว่าเห็นว่าใบเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่สามารถจุของได้จุใจของจำเป็นทุกอย่างสามารถสตัฟลงไปในนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็สมมติว่าถ้าใครนะคะสนใจกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Reina Bag นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะ ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะของ Reina Bag หรือว่าสามารถสอบถามเพิ่มเติมขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ทาง ไลน์ at Reina Bag เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยใกล้จะเปิดวางขายเร็วๆนี้แล้วนะคะ เห็นรีวิวนี้เมื่อไหร่แสดงว่าใกล้มากจวนมากแล้วนะคะ แล้วก็ต้องรีบไปจับจองกันนะ เพราะว่ากระเป๋าของ Reina Bag ทุกรุ่นนะ ต้องขอกระซิบว่าแบบมันแอบหมดเร็วมากจริงๆนะคะ ก็ต้องรีบกันนิดนึงนะคะ ทุกใบทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีถุงผ้ามาให้อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ ถุงผ้าก็จะสวยงามแบบนี้นี่นีน่าเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ นีน่าก็จริงๆจะบอกว่านีน่าก็แพ็คเองด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทีมงานช่วยกันแพ็คด้วยนะคะ ก็จะแพ็คมาให้แบบนี้ มีถุงผ้านะคะ แล้วก็ถุงผ้านี้เนี่ยนีน่าก็จะใส่ลงไปในกล่องสวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องไปรษณีย์ แล้วก็มีการกระแทกทุกอย่างนะคะ ส่งถึงบ้านทุกคน ส่งฟรีทั่วประเทศเป็นหนังวัวแท้ทั้งใบนะคะ นำเข้าจากยุโรปทั้งหมดเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสกันดูเวลาได้มาแล้ว สมมติถ้าใครจองทันนะคะ ได้กลับมาเนี่ย เปิดกล่องปุ๊บอย่าลืมดมหนังก่อนนะ จะบอกว่ามีลูกค้านีน่าหลายๆท่านนะคะไลน์มาบอกด้วยว่าลองดมหนังตามคุณนีน่าบอกนะคะ เฮ้ยมันหอมจริง <laughs> ถ้าใครชอบกระเป๋าหนังแท้อะเปิดมาอย่าลืมดมนะ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบโอ้ มันเป็นหนังแท้จริงๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันดูนะคะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ ขอฝาก Reina Pocahontas รุ่นนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ